บุรีรัมย์ยูไนเต็ดช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลไทยต่างให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ หรือบรรดานักเตะต่างชาติที่เข้ามาเติมเต็มจังหวะเกมบุกให้ทีมดูมีความดุดันมากกว่าเดิม โดยเฉพาะชื่อของบิสโซลี่ที่ในช่วงหลังถูกพูดถึงอย่างมาก ทั้งความแข็งแกร่งการจบสกอร์เฉียบคมและการสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ช่วงท้ายเกมที่แทบทำให้แฟนบอลบุรีรัมย์ทั้งสนามลุกขึ้นเฮแบบสุดเสียง เมื่อจังหวะสำคัญที่บิสโซลี่ได้โอกาสยิงแบบเน้นๆ แต่น่าเสียดายที่บอลไม่เป็นใจจนสุดท้ายทีมพลาดโอกาสคว้าประตูสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขัน จนแฟนบอลถึงกับถอนหายใจกันทั้งสนามว่า เกือบแล้ว เกือบได้เฮลั่นบ้านจริงๆ เกมในวันนั้นเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง แฟนบอลนับหมื่นที่เดินทางเข้าสนามแข่งขันต่างรู้ดีว่าแมตช์นี้มีความหมายมากแค่ไหน ทั้งในแง่ของคะแนนในตารางและโมเมนตัมของทีมในช่วงโค้งสำคัญของศึกเอเชีย บรรยากาศการเชียร์สุดกระหึ่มแบบที่บุรีรัมย์ทำได้เสมอทำให้เกมมีพลังตั้งแต่นาทีแรก นักเตะดูมั่นใจบอลจังหวะแรกจังหวะสองเข้าทำได้ดี และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นใจให้เจ้าบ้านเดินเกมตามแบบที่ถนัด ความเร็วในการต่อบอลทำให้แนวรับคู่แข่งตั้งตัวไม่ทันหลายช่วง และในหลายจังหวะบิสอโซลี่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของเกมรุกทันทีที่บอลมาถึงเท้าเขา จนกระทั่งช่วงครึ่งหลังที่เกมเริ่มเปิดมากขึ้น คู่แข่งพยายามบีบพื้นที่สูงขึ้นหวังตัดการขึ้นเกมเร็วของบุรีรัมย์ แต่กลับกลายเป็นเปิดช่องให้เกมสวนกลับของเจ้าบ้านมีพื้นที่มากกว่าเดิม และนั่นทำให้บิสอโซลี่มีโอกาสสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษมากขึ้นเป็น2เท่า หนึ่งในจังหวะที่แฟนบอลยังจำไม่ลืม คือจังหวะที่เขาได้บอลจากการแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคมจากเพื่อนร่วมทีม บอลพุ่งมากลางกรอบพอดีเขาสัมผัสบอลหนึ่งครั้งเพื่อแต่ง ก่อนจะง้างเท้าซัดเต็มแรงแต่บอลกลับเฉียดเสาไปแบบน่าเสียดายจนเสียงของแฟนบอลที่กำลังจะเฮต้องกลายเป็นเสียงร้อง โหยยอยอ ไปทั้งสนามทั้งที่หากบอลเข้าไปแม้แต่นิดเดียว เสียงเฮอาจดังสนั่นราวกับแผ่นดินไหว หลังจังหวะนั้นกล้องถ่ายทอดสดจับภาพสีหน้าของบิสอโซลี่ได้อย่างชัดเจน เขาเองก็รู้ดีว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้เข้ามาบ่อย แอลมันคือจังหวะทองที่ควรเปลี่ยนเป็นสกอร์ แต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้บางจังหวะเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย บางจังหวะเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับเป็นประตูได้ และแน่นอนว่าบิสอโซลี่เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดในทีม เขาไม่ปล่อยให้ความผิดหวังครอบงำ เกมหลังจากนั้นยังคงวิ่งไล่กดดันแนวรับคู่แข่งและช่วยทีมสร้างโอกาสอีกหลายครั้งจนแฟนบอลต่างชื่นชมในความทุ่มเทอย่างเห็นได้ชัด ในอีกหนึ่งมุมที่แฟนบอลพูดถึงกันมากคือการที่แตงโมภัทรธิดาผู้ประกาศข่าวสาวผู้คลั่งรักในวงการกีฬาได้โพสต์ลงโซเชียลถึงจังหวะของบิสอโซลี่ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กันสนั่นเพราะแตงโมมักจะพูดถึงเกมฟุตบอลไทยด้วยมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งสนุกทั้งคมและมีเสน่ห์เฉพาะตัวการที่เธอพูดถึงช็อตนี้ทำให้กระแสในโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟทันที ขณะเดียวกันตำนานลูกหนังไทยอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ได้มีการวิเคราะห์จังหวะดังกล่าวด้วยมุมมองแบบนักยิงประตูโดยแท้ เขาอธิบายว่า จริงๆ แล้วจังหวะนี้บิสซอโซลี่ทำถูกเกือบหมด แต่บอลมันหนีเท้านิดเดียวเวลาในสนามมันเร็วมากเขาตัดสินใจดีแล้วเพียงแค่บอลไม่เข้าทางเท้า ซึ่งคำพูดนี้ทำให้แฟนบอลจำนวนมากเข้าใจและยอมรับว่าฟุตบอลมันมีความละเอียดอ่อนกว่าที่เห็นด้วยสายตา ตลอดช่วงท้ายเกมบุรีรัมย์โหมบุกอย่างหนักความกดดันเริ่มเพิ่มขึ้นทีละนิด เพราะทุกคนรู้ว่าแค่หนึ่งประตูอาจเปลี่ยนลำดับในกลุ่มได้ทันที ในการแข่งขันระดับเอเชียรายละเอียดเล็กน้อยสามารถพลิกสถานการณ์ได้ทั้งหมด และบุรีรัมย์เองก็เป็นทีมที่เคยสร้างปาฏิหาริย์ปลายเกมมาแล้วหลายครั้ง หลายคนยังจำได้ถึงแมตช์ที่พวกเขายิงทดเวลาบาดเจ็บจนทั้งสนามแทบจะถล่มลง วันนี้แฟนบอลจึงยังหวังว่าอาจมีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศในสนามช่วงนาทีสุดท้ายแทบหยุดหายใจ ทุกคนลุกขึ้นยืนรอเพียงจังหวะเดียวที่อาจกลายเป็นประตูปลดล็อก เกมรุกยังคงหวังพึ่งบิดสอโซลี่เป็นแกนหลัก เขามีทั้งความแข็งแรงความเร็ว และหัวจิตหัวใจของนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้จะพลาดจังหวะสำคัญก่อนหน้านี้ แต่เขายังไล่บอลทุกเม็ดและสร้างความหวาดเสียวให้แนวรับคู่แข่งจนหัวหมุนไม่ต่างจากช่วงต้นเกม เมื่อจบเกมแฟนบอลหลายคนแม้จะรู้สึกเสียดาย แต่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบิดสอโซลี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีความโดดเด่นที่สุดในทีมตอนนี้ การมีเขาอยู่ในสนามทำให้แนวรุกของบุรีรัมย์น่ากลัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนพูดว่าถ้าอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจเต็มที่ เดี๋ยวเขาจะยิงได้เอง เพราะนักเตะประเภทนี้ยิ่งพลาดยิ่งต้องการแก้ตัว และยิ่งกระหายประตูมากกว่าเดิม หลังเกมบิดสอโซลี่ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าแม้จะผิดหวังแต่เขามองถึงเกมต่อไปทันทีเขาอยากยิงเพื่อแฟนบอลอยากพาทีมเก็บคะแนนสำคัญในรายการระดับเอเชีย ซึ่งคำพูดนี้ยิ่งทำให้แฟนๆรู้สึกถึงหัวใจของนักสู้เต็มร้อย และเชื่อว่าประตูสำคัญอาจมาในเกมถัดไปอย่างแน่นอน ในโลกออนไลน์กระแสเกี่ยวกับจังหวะนี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง เหล่าแฟนเพจฟุตบอลไทยวิเคราะห์ไม่หยุด บางคนบอกว่า ถ้าอีกนิดเดียวคือสุดยอดแห่งซีซั่น บางคนชมเรื่องการหาช่องแต่ก็มีบางกลุ่มที่มองว่าควรคมกว่านี้ ทว่าเสียงส่วนใหญ่กลับสนับสนุนให้นักเตะเก็บโมเมนตัมของตัวเองต่อไป เพราะทุกคนรู้ว่าบิสซอโซลี่เป็นนักเตะแบบที่ทำประตูได้ตลอดเวลา และมักยิงลูกสำคัญในเกมใหญ่เสมอ ความหวังของแฟนบุรีรัมย์ในศึกเอเชียปีนี้ยังคงสดใส แม้ผลการแข่งขันนัดนี้จะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่คุณภาพทีมโดยรวมยังอยู่ในระดับที่พร้อมท้าชนทุกทีมในกลุ่ม ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะแต่ละคน รวมถึงแท็กติกของทีมที่มีความหลากหลายทำให้บุรีรัมย์ยังคงเป็นหนึ่งในทีมไทยที่มีโอกาสลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ในเวทีระดับทวีป ความมุ่งมั่นของผู้เล่นความเข้มของเกมและเสียงเชียร์ที่ไม่เคยจางเป็นอีกหนึ่งพลังที่ผลักดันทีมเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว เมื่อมองภาพรวมแล้วเหตุการณ์ เกือบเฮลั่นบ้าน ของบีสอโซลี่ในแมตช์นี้อาจเป็นเพียงหนึ่งช็อตที่สร้างความเสียดาย แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือจังหวะที่สะท้อนให้เห็นว่าบุรีรัมย์ยังคงมีเกมรุกที่อันตราย และพร้อมจะยิงใส่คู่แข่งได้ทุกเมื่อ แม้ผลลัพธ์จะไม่เข้าเป้าแต่ความน่ากลัวของทีมยังคงอยู่ครบ และยิ่งทำให้คู่แข่งต้องระวังมากขึ้นในเกมต่อๆไป แฟนบอลหลายคนเชื่อว่าบิสโซลี่จะกลับมาพร้อมประตูสำคัญในเร็วๆนี้เพราะกองหน้าที่มีความมั่นใจและมีความสามารถเฉพาะตัวสูงแบบเขามักจะตอบสนองต่อความพลาดด้วยการยิงลูกสุดสวยในเกมถัดไปเสมอ ส่วนบุรีรัมย์เองก็ยังคงเดินหน้าอย่างแข็งแกร่ง และพร้อมพิสูจน์ให้แฟนบอลทั่วเอเชียเห็นว่าทีมจากไทยก็มีศักยภาพที่จะไล่ล่าความสำเร็จในระดับทวีปได้อย่างแท้จริง ท้ายที่สุดแมตช์นี้แม้จะจบลงแบบเสียดายแต่กลับทำให้แฟนบอลรู้สึกถึงพลัง ความหวังและความเชื่อมั่นในทีมมากยิ่งขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าเกมฟุตบอลมีทั้งความสุข ความเสียดายความตื่นเต้นและความผิดหวังแต่ก็เพราะทั้งหมดนี้เองที่ทำให้ฟุตบอลเป็นสิ่งที่คนรักจนหมดใจ และสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้คืนนี้อาจไม่ใช่คืนที่ได้เฮลั่นบ้าน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่แสดงให้เห็นว่าทีมนี้ยังมีหัวใจของผู้ล่าอยู่เต็มเปี่ยม พร้อมกลับมาอย่างดุดันในเกมถัดไป และใครจะรู้ บางทีประตูที่ทุกคนรออาจกำลังมาเร็วกว่าที่คิด